ครับวันนี้เรามาดูการใช้งานของตัวเครื่อง Aerus Pure and Clean นะครับ เราจะเห็นปุ่มนะฮะ Power ก็คือเปิดปิดเครื่องนะครับทำการเปิดโหมดแรกก็คือการทำงานปกติ กดที่ปุ่ม Power เปิดนะครับ ส่วนที่สองเรากดคำว่า เอ พี แอล เพื่อปรับพื้นที่การใช้งานของตัวเครื่องนะครับ หลังจาก เอ พี แอล เสร็จหน้าจอจะแสดงผลก็คือเป็นตารางฟุต ปรับพื้นที่ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ สมมติว่าใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน ตารางฟุต หลังเราปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อย กด เอ พี แอล หนึ่งครั้งนะฮะ หน้าจอก็จะแสดงผลแค่ เอ พี แอล แล้วก็ตัวไอออนซึ่งยิงประจุ เพื่อไปกำจัดฝุ่นภายในอากาศ นี่คือโหมดแรกการใช้งานปกตินะครับ ส่วนโหมดที่สองหรือฟังก์ชันที่สองตัวนี้เนี่ยคือโหมดโอโซนสลับ กรณีที่ใช้โหมดนี้ กรณีที่มีคนอยู่ภายในห้องในจำนวนที่มาก หรือช่วยกำจัดกลิ่นภายในห้อง ตัวโอโซนสลับเองจะช่วยตัว Active Pure ฆ่าเชื้อโรคในอากาศและบนพื้นผิวสัมผัสได้เพิ่มขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานหลังจากเราเปิดเครื่องเสร็จนะครับ เปิดโอโซนสลับกดที่ เอ พี แอล แล้วปรับพื้นที่ Area สมมุติว่าเราใช้อยู่ที่ สองพัน ตารางฟุต หน้าจอจะแสดงผลเป็น สองพัน ตารางฟุต ซึ่งตัวนี้บ่งบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่สอง ก็คือโหมดโอโซนสลับ ภายในหนึ่งนาทีเขาจะมีโอโซนออกมาแค่ สิบสอง วินาที ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่เป็นอันตรายกับคนที่อยู่ภายในห้อง นี่คือฟังก์ชันโหมดที่สอง ต่อมาเรามาดูการใช้งานโหมดที่สามนะครับ ขอเคลียร์หน้าจอนิดนึง หลังจากเราเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อย โหมดนี้แนะนำในการที่ใช้อบโอโซนภายในห้อง หรือกำจัดเชื้อภายในห้อง ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรีย เชื้อรา นะฮะ โหมดนี้หลังจากเราเปิดเครื่องเสร็จ เรากดปุ่มคำว่า Depart Room ตัว Depart Room เองจะตั้งอบโอโซนภายในห้องได้ก็คือ สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง และก็ แปด ชั่วโมง อ่ะ สมมุติตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ สอง ชั่วโมง แนะนำการใช้โหมดหรือฟังก์ชันตัวนี้ หรือโหมด Depart Room เหมาะสำหรับการอบโอโซนภายในห้อง สิ่งที่สำคัญต้องไม่มีบุคคลหรือสิ่งมีชีวิตอยู่ภายในห้อง เพราะตัว Pure and Clean เองเขาจะปล่อยโอโซนซึ่งเป็นโอโซนเข้มข้น หลังจากครบ สอง ชั่วโมงแล้วระบบจะทำการปรับเป็นโหมดอัตโนมัติทันที ก็คือเป็นโหมดของตัว A Pure Mode ปกติ นะครับ การเปิดโหมดนี้สิ่งที่สำคัญคือ หนึ่ง ต้องไม่มีบุคคลหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในห้อง สอง เมื่อครบเวลาแล้วที่เราตั้งอย่าง สอง ชั่วโมง หลังจากครบ สอง ชั่วโมงเสร็จ ระบบจะตัดเข้าสู่โหมดปกติ ธรรมดาทันที อัตโนมัติ ซึ่งหลังจากเปิดโหมดนี้ไปแล้ว สอง ชั่วโมงเนี่ย คนหรือสิ่งมีชีวิตจะเข้ามาในห้องอย่างน้อยขอสัก สามสิบ นาที หลังจากโหมดตั้งเวลาเนี่ยครบกำหนดเวลาเรียบร้อย เรามาดูการดูแลรักษาตัวเครื่องนะครับ ในทุก สามสิบ หรือ สี่สิบห้า วันนะฮะทำการ เปิดหลังเครื่อง ดึงแผงที่ ปิดหลังเครื่องออกก่อน ทุกครั้งของการทำก็คือต้องถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากนั้นเอาไขควงนะครับ ปลดแผงล็อกหรือฟิลเตอร์ที่กันฝุ่นตัวนี้ออก นะฮะสังเกตปึ๊บ เราก็ถอดออกมา ซึ่งแผ่นตัวนี้เนี่ย เราไปทำการ ทำความสะอาดโดยการเป่าฝุ่นออก หรือนำไปล้าง ทำความสะอาด สิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากล้างและทำความสะอาดแล้วต้องทำให้แผ่นเนี่ยเขาแห้ง หลังจากแห้งเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราใส่ประกอบกลับเข้าที่เดิม สังเกตด้านล่างจะมีเขี้ยวอยู่นะฮะ ลงบล็อกเขาเสร็จปิด แล้วก็เอาไขควงขันน็อตเข้านะครับ หยุดนะ จากเราใส่แผ่นเรียบร้อยนะครับ น็อตขันเพื่อยึดตัวแผ่นกรองหยาบด้านหลัง แล้วเราก็ทำการปิด ตัวครอบด้านหลังของเครื่องนะฮะ แนะนำให้ทำทุก สามสิบ หรือ สี่สิบห้า วัน เพื่อ กำจัดฝุ่นที่เกาะอยู่หลังเครื่องออก